ขออนุญาตเด้อจ้า
บ่มีดนตรีดนหยังติ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง ที่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจ ไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้หัวใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซ้ำยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหล ไปทวินเขาจา
พี่น้อง หลวงปู่น้ำตาไหลเลย
ก น้ำตาไหลพักเต็มถ้วยน้ำตาไหลพักเต็มถ้วยว่าเฮาก็สวยเขานั้นหันเดือเกิดมาจนบ่มีผงเสือคือสันผู้ดีรักเป็นปีมองมนพ้นคงช่องเขารักชั่วเข้าให้จอยถอยจะแล้วสร้างคนตัวเก่งมาเคยเจงใจบุญบุญมี
พี่น้องครับหลวงปู่น้ำตาไหลเลยครับ
เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือช่างก็จะคอยพี่จ๋า อย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ หากไผนั่งก็บอกว่าผู้ชายเจ้าใจมันเป็นไม้รักแต่อายขอรักความจริงยิ่งใจเดียวเมืองไรคือน้องสองใจนั้นมันคือกับพี่น้องโครพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรงแสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในมอนสู้มือเต็มห้องเลือดที่นอนแก้มอ่อนอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอลงจาก
โอ้ สาธุครับพี่น้องสาธุครับ
เงินโศกเงินหมานเงินเฮงเด้อลูก
สาธุครับ
สาธุหลวงปู่ หลวงปู่ให้ติป